เกิดหยังขึ้นค่ะพี่น้องนางเอกหมิวรัชฎาพรสาวน้อยลำเพลินโชว์ออกมาพูดถึงอุ๋งอิ๋งแบบนี้กลางไลฟ์สดค่ะพี่น้อง บอกเลยนะคะว่าสำหรับเรื่องเรื่องนี้นี่ไม่เคยพูดที่ไหนมาก่อนนะคะ นี่คือจากใจทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรค่ะพี่น้องนะคะเดี๋ยวสิเปิดคลิปบางช่วงบางตอนให้ เอฟ ซี แฟนคลับได้ฟังกันนะคะว่าทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรนี่เพิ่นได้บอกฮอดพอถึงน้องอุ๋งอิ๋งว่าจังไดแน่นะคะซึ่งบอกเลยนะคะว่าสำหรับเรื่องนี้นี่ยังไม่เคยมีใครรู้นะคะกะเพิ่งได้ยินจากปากทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรแล้วแอดมินก็รู้เลยค่ะพี่น้องว่าที่จริงแล้วนี่อุ๋งอิ๋งน้องเป็นคนจังใดเดี๋ยวสิพาไปฟังจากปากทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรศูนย์หน้าของหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์ค่ะพี่น้องนะคะนี่ไปฟังกัน
น้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้หมิวอยู่เหมือนกันนะอีหยังสิของมาอิงอุ๋งอิงมันสิเซยมีวันหนึ่งที่น้องกระซิบหนู มือหนูไปออกรายการแมวล่าก่อนอื่นน่ะหนูบ่รู้หรอก หนูมาอยู่สาวน้อยมาแค่เดือน เดือนเดียว หนูบ่รู้เรื่องหลังบ้านว่าไผเป็นจั่งใดไผเป็นแบบใดแหมคะมื้อนั้นนั่งอยู่กับอุ๋งอิ๋งรายการแมวล่าบัดนี้มันมีเม่นบัดนี้มันมีเม่นเม่นหนึ่งเม่นขึ้นมาว่าเม่นขึ้นมาว่าอิหยังประมาณว่านั่งต่ำกว่าผู้ใหญ่นั่งสูงกว่าผู้ใหญ่อิหยังนี่ล่ะน้องก็เลยกระซิบมาว่ายายหลานสินั่งลงที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้แบบสูงแหมแต่ว่าน้องก็กระซิบบอกว่าเดี๋ยวมันสิดราม่าอิหยังสินะก็เลยว่าบ่เป็นหยังอีหล่าเพราะว่าเก้าอี้มันมันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบต้องมาดราม่าน้องก็ฟ้าวนั่งลงพื้นน้องก็กระซิบบอกมิวว่าลาสิลาสินั่งลงพื้นดอกเอื้อยว่าซั่นก็เลยว่าบ่เป็นหยังนั่งนั่งนำมันถ้าซั่นก็นั่งนำเอื้อยก็ได้ก็เลยว่าจั่งซี้นะเรื่องนี้หนูก็ไม่เคยพูดให้ใครฟังแต่ว่าหนูรู้เลยว่าเด็กคนนี้พ่อผู้ใหญ่บอกปุ๊บอุ๋งอิ๋งสิทับปั๊บ
นั่นล่ะค่ะพี่น้องเป็นจังใดนะคะสำหรับทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรถึงกับไม่ทนค่ะพี่น้องได้มีการออกมาเว้านะคะว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนี่เป็นคนจังใดนะคะซึ่งทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรเพิ่นก็ได้มีการออกมาเผยอย่างชัดเจนเลยค่ะพี่น้องค่ะว่าก่อนหน้านี้นะคะทางด้านนางเอกหมิวนี่เพิ่นก็ได้ไปออกรายการแมวล่าร่วมกับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับหลายๆคนก็คือสิพากันเคยได้เบิ่ง รายการแมวล่าเนาะพี่น้องเนาะสำหรับรายการรายการนี้นี่เอิ้นว่าสิมีศิลปินที่นั่งอยู่พื้นแล้วก็สิมีศิลปินที่แบบนั่งอยู่เทิงเก้าอี้นะคะพี่น้อง แล้วในขณะนั้นนี่ก็ได้มีการไลฟ์สดนะคะทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรนี่เพิ่นก็ได้นั่งอยู่ใกล้ๆกับอุ๋งอิ๋งวันเถาะนะคะแล้วก็มีคนเข้ามาคอมเมนต์ว่าให้อุ๋งอิ๋งประมาณว่านั่งสูงก่อนผู้ใหญ่ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้ก็บ่รู้ล่ะนะคะว่าเป็นคนเข้ามาคอมเมนต์ป่วนหรือว่าจั่งใดหรือว่าเพิ่นอยากสิแบบตักเตือนอุ๋งอิ๋งจั่งซี้นะคะอ่าแบบด้วยความหวังดีอิหยังอันนี้ก็บ่รู้คือกันเพิ่นก็ได้มีการอ่าคอมเมนต์เข้ามานะคะว่า น้องนี่นั่งสูงก่อนผู้ใหญ่อุ๋งอิ๋งหลังจากที่ได้เห็นคอมเมนต์ค่ะพี่น้องน้องก็บ่รีรอบ่รอช้านะคะบ่มีการบ่มีการโต้ตอบกับคอมเมนต์นี้ไปแต่น้องก็ได้มีการทำให้เบิ่งทำให้เห็นค่ะพี่น้องนะคะว่าเออน้องก็รู้นะคะว่าน้องก็นั่งสูงก่อนผู้ใหญ่น้องก็เลยกระซิบบอกทางด้านหมิวรัชฎาพรนะคะว่าเอื้อยนะคะหลาสินั่งล่างนะคะทางด้านนางเอกหมิวก็บอกว่าบ่เป็นหยังดอกหลานะคะเพิ่นก็ว่าอยู่นะคะว่า บ่เป็นตาเป็นดราม่าดอกบ่มาเป็นประเด็นดอกบ่เป็นตาว่าเป็นอ่าเรื่องราวดอกนะคะสำหรับเรื่องแบบนี้อุ๋งอิ๋งน้องก็บอกว่าน้องก็แบบย้านดราม่านางเอกหมิวรัชฎาพรก็บอกว่าอุ๋งอิ๋งนี่คือว่า เป็นตัวอย่างนะคะให้กับหมิวอยู่เด้เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะค่ะเพิ่นเพิ่นบอกว่าอุ๋งอิ๋งเวลาพ้อกับดราม่าเวลาพ้อกับคนมาว่าให้น้องก็สิแบบเซยน้องก็สิแบบบ่สนใจนะคะนี่ล่ะคันเชื่อว่าทุกคนน่ะนะคะพี่น้องเวลาได้พ้อกับกระแสดราม่าเนาะพี่น้องเนาะคันแบบปล่อยผ่านนะคะคันแบบปล่อยผ่านคันแบบบ่สนใจเชื่อว่าผู้นั้นสิแบบอยู่ในโลกโซเชียลได้แบบสมบูรณ์แบบบันเถาะเป็นหยังคือว่าจั่งซั้นนะคะสำหรับศิลปินสำหรับอ่า คนดังๆหลายคนค่ะพี่น้องก็ต้องพ้อเบิดละดราม่ามีคนฮักกับมีคนซังเป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้อง ก็มีดราม่า ดูวันเถาะนะคะแล้ว เราต้องเลือกที่สิปฏิบัติค่ะพี่น้องนะคะว่าเราเลือกที่สิไปสนใจคำคนเม้นคำคนว่าให้หรือว่าเราเลือกที่สิปล่อยผ่านนะคะ อย่างอุ๋งอิ๋งน้องเลือกที่จะปล่อยผ่านน้องบ่เคยออกมาโต้ตอบบ่เคยออกมาด่าจากอ่าบ่เคยออกมาว่าให้คนที่มาว่าให้น้องน้องบ่เคยออกมาน้องก็สิแบบเซยค่ะพี่น้องซัพพอร์ตละน้องอยู่กับโลกโซเชียลได้นะคะแล้ว เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็แบบพากันแห่ชื่นชมอุ๋งอิ๋งกันรัวๆที่น้องแบบเลือกที่สิปล่อยผ่านเนาะพี่น้องเนาะนะคะคันหาเฮาแบบเลือกที่สิไป อ่าจั่งใดล่ะคะพี่น้องเลือกที่สิไปโฟกัสคนมาคอมเมนต์ด่าคนคอมเมนต์ว่าให้นี่คือว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกค่ะพี่น้องมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งนี่นะคะแทนที่เฮาสิเอาเวลาไปนั่งคิดอ่าเรื่องคนมาดราม่าเฮาเอาเวลาไปคิดเรื่องแบบ หน้าที่เจ้าของ ในแต่ละมื้อแต่ละมื้อสิบ่ดีก่อนบ่เนาะพี่น้องเนาะก็คือจั่งที่อุ๋งอิ๋งได้เฮ็ดมาตลอดนะคะน้องบ่สนใจเลยค่ะพี่น้องก็ปล่อยผ่านวันเถาะนะคะ คนมาแนะนำคนมาติมาเตือนอย่างนี้ล่ะบอกว่าอุ๋งอิ๋งน้องนั่งสูงก่อนผู้ใหญ่นะคะน้องก็เลือกที่สิปฏิบัติแบบบ่ออกมาออกไปด่าเพิ่นค่ะพี่น้อง ก็เลือกที่สินั่งลงเนาะพี่น้องเนาะเอากะ ซึ่งว่ากันว่าสำหรับเรื่องเรื่องนี้นี่ เอฟ ซี แฟนคลับหลายคนก็เพิ่งรู้จากปากทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรเนาะพี่น้องเนาะนะคะเอากะอ่านี่ล่ะนะคะเชื่อว่าทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรนะคะเพิ่นก็แบบ จังไดล่ะคะพี่น้องชื่นชมอุ๋งอิ๋งบ่อยวันเถาะเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทางด้านนางเอกหมิวรัชฎาพรนำนะคะนั่นนะคะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะว่าเข้ามาสวัสดีค่ะ
นั่น นั่งอยู่กับอุ๋งอิ๋ง รายการแมวล่า บัดนี้มันมีเม่น บัดนี้มันมีเม่นเม่นหนึ่ง เม่นขึ้นมาว่า เม่นขึ้นมาว่า อิหยังประมาณว่า นั่งต่ำกว่าผู้ใหญ่นั่งสูงกว่าผู้ใหญ่อิหยังนี่ล่ะ น้องก็เลยกระซิบมาว่า ยาย หลานสินั่งลง ที่จริงแล้วมันก็ไม่ได้แบบสูงแหมแต่ว่าน้องก็ กระซิบบอกว่า เดี๋ยวมันสิดราม่าอิหยังสินะ ก็เลยว่าบ่เป็นหยังอีหล่าเพราะว่า เก้าอี้มัน มันไม่ใช่เป็นเรื่องที่แบบ ต้องมาดราม่า